ในงานศพเนี่ยห้ามเลี้ยงเส้นก๋วยเตี๋ยว ห้ามเลี้ยงอาหารที่เป็นเป็นประเภทเส้น ประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าขนมจีนอะไรเป็นเส้นเป็นเส้นทั้งหมดนะฮะหรือแม้กระทั่งพวกที่อาหารหรือว่าผักพืชผักที่เกิดจากเครือ นะเช่นฟักแฟงแตงอะไรพวกนี้ที่เกิดเป็นเครือฮะเขาเข้าใจว่าถ้ามีอาหารประเภทนี้ในงานศพนะมันจะทำให้ตายกันเป็นทอดทอดเป็นเครือเครือไม่จบไม่สิ้นเป็นเส้นเป็นสายยาวต่อไปความเชื่อแบบนี้มันถูกไหมฮะ
เพอเจอร์ บ้านอาจารย์ก็เลี้ยง เวลามีคนตายทำก๋วยจั๊บอย่างเงี้ย ทำเส้นยวนอย่างเงี้ยกูไม่เห็นมีใครตายตามมาเลย มันก็ตายตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นโรคเป็นภัยเดี๋ยวมันก็ตาย ใครมันหนีความตายได้วะถามแค่เนี้ยถ้ามันตายกันเป็นทอดๆขนาดนี้อย่างนี้โคตรเหง้าสักราชกูตายจะแย่งสมบัติกันสักคนหนึ่งสมมติเจ้าสัวคนหนึ่งในประเทศตาย กูเป็นลูกคนจัดการมรดกกูไม่ต้องการมาแยกทรัพย์สินกูกูจะเลี้ยงขนมจีนเลยเอา แล้วกูจะให้พี่น้องกูโคตรเหง้าสักราชกูตายให้หมดกูจะได้รับผลมรดกคนเดียวลองดูซิมันเป็นไปได้ไหม สุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้ไงมันวุ่นวายไปหมดอยากจะเลี้ยงอะไรเลี้ยงไปเถอะอยากจะกินอะไรอยากจะแดกอะไรก็ทำไปเลยตามเหตุตามปัจจัยทำไปเลยไม่มีอะไรมันไม่มีใครตายเราจำไว้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหนึ่งเนี่ยนะมันจะกำหนดคนตายได้เหรอกูถามแค่เนี้ย เส้นขนมจีนเข่งหนึ่งมันจะกำหนดชีวิตความตายของคนได้เหรอสรุปมึงโง่หรือมึงฉลาด ที่มึงคิดว่าเส้นขนมจีนอะไรเส้นยาวๆของเป็นเครือเอามาจัดในงานศพเอามาเลี้ยงในงานศพแล้วจะมีคนตายตามไป ถ้าอย่างนั้นกูต้องการสาปแช่งโคตรเหง้าสักราชกูอยู่แล้วเบื่อหน่ายแล้วเกินกูอยากอยู่คนเดียวงั้นกูเลี้ยงขนมจีนทุกคนตายหมดไม่มีตำรวจคนไหนจับกูได้ด้วย ไม่มีทนายคนไหนสั่งฟ้องกูได้อัยการก็สั่งฟ้องกูไม่ได้เพราะมันจะหามูลเหตุจากการตายของคนมายังไงอ๋อ ถ้ากูโดนจับได้ก็จะมานั่งสารภาพอ๋อเลี้ยงขนมจีนคนในครอบครัวเลยตายหมดเลยตายตามกันเป็นเส้นเป็นยาว อย่างนั้นเหรอปัญญาอ่อนมึงว่าปัญญาอ่อนไหมล่ะไอ้ความเชื่อแบบนี้ทำไมมึงยังเชื่อกันอยู่ได้ไม่เข้าใจทำไมยังถึงมีเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนเกิดขึ้นกับคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนวะ หมามันยังเข้าใจด้วยซ้ำมันจะงานศพงานสิบงานมึงเทอะไรให้มันมันก็แดกหมดของเป็นเส้นถ้ามันกินได้อร่อยมันก็แดกกูไม่เห็นโคตรเหง้าสักหลาดหมามันจะตายทั้งตัวหมายังเต็มวัดเหมือนเดิมกูไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่พอเวลาเป็นคนไม่ได้ห้ามจัดงานที่เป็นเส้นห้ามเอาของไปเลี้ยงที่เป็นเส้นมันจะตายยาวๆต่อๆกันจะตายต่อเนื่องปัญญาอ่อน นี่ไงจะไม่ให้กูด่าว่าปัญญาอ่อนเนี่ยก็มาปัญญาอ่อนจริงๆ